สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับวันนี้ผมจักรินรถปลดป้ายนะครับ มาอัปเดตงานให้พี่น้อง FC ดูนะครับ คันนี้เป็นของลูกค้าทางหาดใหญ่นะครับก็ทำเสร็จก็ จะเดินทางเอาไป ปลดป้ายให้นะครับ ถ้าลูกค้าจะรับรถกลับก็ได้เลยนะครับผมพรุ่งนี้นะฮะป้ายจะส่งตามหลังไปนะครับเพราะว่า ปลดวันเดียวไม่ได้ป้ายนะครับ ถ้า เจ้าของรถดูนะครับ มีความประสงค์จะมารับรถก็ถือว่าดีนะครับเพราะจะได้ช่วย ผมประหยัดในเรื่องของน้ำมัน <laughs> ด้วยนะครับเพราะต้องวิ่งเอารถขึ้นลงนะครับ นะฮะ <coughs> พรุ่งนี้นะครับ ก็จะเอารถไป ปลดป้ายที่ขนส่งจตุจักรนะครับ เพราะเป็นป้ายเหลืองอยู่นะครับต้องเปลี่ยนจากป้ายเหลืองเป็นป้ายดำนะครับ ถ้า FC ดูก็ถ้ามีความประสงค์นะครับจะมารับรถได้เลยนะครับพรุ่งนี้นะครับที่ขนส่งนะครับ ช่วยในการประหยัดค่าน้ำมันนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ยังไม่ได้ปลดป้ายนะครับผม ครับ ก็มี นะครับที่ลูกค้าต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ นะครับลูกค้าต้องไปเปลี่ยนเองเพราะรถต้องวิ่งทางไกลนะครับแล้วก็ยางด้วยนะครับผมยางพอ ก็ไม่ถือกับว่าดีเลยนะฮะยางจริงๆก็อยากให้เปลี่ยนถ้าเปลี่ยนของไลออนก็เส้นละ1,000 กว่าบาทนะครับไลออน ตอนนี้ไม่เป็นขอบ16ใช่ไหมช่างหลุน ครับ เปลี่ยนนี่ขับดีเลยนะฮะยาง ครับ นี่นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่โทรมาสอบถามกันมากมายนะครับ ทั่วประเทศนะครับผมก็เป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0933736126 นะครับ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับที่ ให้การอุปการะนะครับทาง จักรินรถปลดป้ายนะครับ รถทุกคันที่ผมทำนะครับมาจากรถแท็กซี่ปลดป้ายทั้งนั้นเลยนะครับเป็นรถแท็กซี่หมดเลย นะครับมี FC หลายๆท่านนะครับโทรมาว่า รถจัดไฟแนนซ์ได้ไหมนะครับผมก็จะเรียนบอก ไว้ตรงนี้เลยนะครับส่วนมากรถที่เป็นรถแท็กซี่ปลดป้ายส่วนมากไฟแนนซ์เขาไม่นิยมจัดกันนะครับ คันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับผมนะฮะ คันนี้เป็นไม่ใช่งานลอกสีนะครับผมขนาดไม่ได้ใช่ ไม่ใช่งานลอกสีนะครับคันนี้เป็นสีนกแก้วทั้งคันเลยนะครับผมนะฮะใส่เป็นนกแก้วให้เลยนะครับ เพราะว่าตัวถังรถของคันนี้เดิมบางนะครับผม นะครับ ถือไว้ให้เป็นแฟน ช่วงนี้นะครับรถก็ ปิดรับประจำแล้วนะครับผมปิดจองแล้วนะครับเพราะว่าจะใกล้ปีใหม่กลัวทำไม่ทันนะครับ ถ้าบางคันทำไม่ทันก็ต้องเป็นหลังปีใหม่นะครับต้องกราบขอโทษขออภัยนะฮะตามที่จองมาด้วยนะครับ นี่นะครับมันช่างของเรามีกันอยู่3คนนะครับ นะครับถ้า FC ดูก็ มีความประสงค์นะครับจะมารับก็ได้นะครับพรุ่งนี้นะฮะที่ขนส่งนะครับ ช่วยทางผม save ต้นทุนนะฮะ เพราะถ้าขับขึ้นไปตรวจแล้วขับกลับอีสานอีกก็น่าจะโอ้นะครับ ขี่กลับต่างจังหวัดได้เลยครับไม่ต้องกลัวนะครับผมไม่มีป้ายก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ารถเราเป็นรถแท็กซี่ปลดป้ายมีเอกสารให้อยู่แล้วหรือจะ รอป้ายออกก็ได้นะครับผมไม่ต้องว่าไม่ว่ากันนะครับ แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วประเทศนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ ดูคลิปโฆษณาจนจบนะฮะต้องกราบขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองกันนะครับ นะครับ
นี่เป็นข้างล่างก่อนบ่
ยางของไลออนก็เส้นละหนึ่งก็ไม่กี่ตังค์นะเพราะยางมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ กลัววิ่งทางไกลก็จะไม่ค่อยปลอดภัย
เฮ็ดข้างขายแล้วก่อน
ราคามันขาย ราคาก็
มึงก็ล้างก่อนนะ
แพงด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับ
มึงล้างก่อนก็ได้กูจะไปเฮ็ดข้างขาย
ขอบคุณทุกการติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับผมไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ ดูคลิปจบก็ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ดูท่านจะไม่ได้พลาด ในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ